คนตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองอีกครั้งหนึ่ง เราจะไปดูกันว่าทริปนี้เราจะไปไหน
มันมีรถมาจากอุดรเข้าไป
ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงด่านหนองคายแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำเอกสาร ไปฝั่งลาวกัน ทุกคนเราก็ผ่านตม.ด่านไทยมาแล้วนะ แต้มสแตม เหมือนไปต่างประเทศแต่ว่า มาลาวไกลๆเวอร์ ทุกคนพอผ่านเข้าด่านตม.มาแล้วก็มาซื้อตั๋วข้ามไปฝั่งลาว35 บาทถ้าเป็นวัน ธรรมดาก็จะอยู่ที่30แต่ว่าวันนี้เป็น วันเสาร์อาทิตย์ก็จะอยู่ที่35ไปไหน
ขาแล้วเหรอ เอารถออกก่อน
เรากำลังรออะไร
รอรถจ้า
รอไปไหน
ไปลาวข้ามไปก่อน
ทุกคนตอนนี้เราก็ผ่านด่านตม.มาแล้วนะเดี๋ยวเราจะ หารถนั่งไปในเมืองเวียงจันทร์ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนรถกำลังจะนั่งเรือนั่งรถ ตู้ไป vangvieng
ก็12 ปันนา
ทุกคนรถที่นี่ก็คือพวงมาลัยทางซ้าย ขับเลน ขวา ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่วัด สักอย่าง ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ ประตูชัย เพิ่งตื่น ตอนนี้เราก็อยู่ vangvieng เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ก็คือสลบมา พอถึงที่พักปุ๊บก็คือหลับแบบ หลับไปเลย เพราะว่าเมื่อคืนตื่นตั้งแต่ตี 4เดี๋ยวไปดูวิวกัน คนเรา เอาเมนูนี้
อันนี้เขาเรียกขนมปังอะไรอ่ะพี่
อันใส่ไส้แบบนี้บ่แซนด์วิช
ไม่ไอ้ขนมปังอย่างเงี้ยมันมีชื่อเรียกไหมฮะ
เอออันนี้เอ็นข้าวจี ข้าวจี
เอ้าทำมาจากข้าวจี่เหรอ หรือว่าชื่อมันอ๋อ
ชื่อมันเฉย
ไม่คนละเขาเรียกข้าวจี่แต่ว่าข้าวจี่คือขนมปังใช่ไหม
ๆข้าวจีมันจะเรียกได้สองอย่างเนาะ
ที่ประเทศไทยจะเอาข้าวเหนียวมาปั้นอ่ะแล้วก็ไปย่างเออ
อันนั้นคือลาวเกินข้าวจีคือกัน แต่อันนี้ชื่อมันเป็นข้าวจีอันนั้นจะเป็นข้าวแท้ๆที่เอามาจี
อ๋อ
อ๋ออันนี้เรียก
แต่อันนี้เป็นชื่อเออ
ชื่อมันข้าวจี่ ส่งไม้แม่นะน่าจะอร่อย คุณซื้อ
แล้วทำอะไรอ่ะตอนโควิด
ตอนโควิด
บ่ได้เฮ็ดหยังก็ยังว่าอยู่บ้านเฉยๆก็มีหยังก็ขายกินมีหยังเงินก็
อยู่บ้านเฉย
ก็เหมือนทั่วโลกนะประเทศไทยก็เหมือนกัน
ทั่วโลก
Morning Day 2 ครับทุกคน ตอนนี้เราก็ เช้านี้ที่ vangvieng แล้วก็ฝนตกโปรยปราย แต่ว่ามีหมอกลงสวยมาก ดูดิ มีลุงกินน้ำด้วย เห็นลุงกินน้ำด้วยอ่ะ อุ้ย ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินไปหาข้าวกินที่ตลาด ตอนเช้า
ตอนนี้เรากำลังจะเดินมาเที่ยวชมตลาดของ vangvieng ตอนเช้า ว่าจะออกมาตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วออกมาไม่ได้ฝนตกทั้งคืนบรรยากาศดีมากหลับสบาย
เป็นไง ออฟฟิศวันนี้
ตอนนี้เราจะกินเบอร์เกอร์
จะนั่งเลยจะกินก็เข้าไป
10,000 กีบตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ25 บาท อันนี้เขาเรียกอะไรนะถ้าบ้านเราก็เรียกซาลาเปา เป็นเหมือนซาลาเปาทอด แต่ว่าข้างในเขามีเป็นไส้มาตั้งโก
ๆเอาโจ๊กถ้วยหนึ่งค่ะ
ไส้ครีม
ซาลาเปากล้วยทอดอ๋อนี่ไส้ครีมเขาบอกไส้ครีม แล้วก็มีโจ๊ก เดี๋ยววันนี้เราจะกินโจ๊กกัน แต่วันนี้ เบอร์เกอร์ก่อน
โจ๊กอร่อย
เบอร์เกอร์หมู อืม
ใช้ได้เลย
ได้ได้อร่อย อร่อยไหม เป็นไงรสชาติ
เครื่องมันเหมือนเฝออะ
เหรอ
เอ้ยหรือก๋วยจั๊บญวน
ไหนแม่ลองกิน
อร่อย
ใช้ได้ใช้ได้ กินอันเนี้ย จุกไปเลย เดี๋ยวตอนวันจะไปกินอันที่เรากินเมื่อวานตอนเย็นชื่ออะไรนะ
อันนั้นภาษาเวียดนามแต่ว่า
บะหมี่
แบงหมี่
แบงหมี่
ซุกซิกบาเตง
จุกจิกบาเต็งเป็นภาษาเวียดนามแต่เป็นขนมปังฝรั่งเศสที่กินเมื่อวานสามไส้ มีอะไรบ้างนะ ไก่ทอด
เบคอน
แฮมเบคอน จุกจุกแต่อิ่ม
เรากินอะไรกัน
กินโจ๊กจ้า กินโจ๊กใส่ปาท่องโก๋
ทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะ เดี๋ยว เราจะไปไหนกันต่อ
นี่ ซื้อติดมือมาด้วยขนมปัง เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันว่า อร่อยมาก
มื้อเช้านี้หมดไปเท่าไหร่
51 บาท
แล้ว
อิ่มจุกๆ อันนี้ 16 บาท
ขนมปังเนี้ยมันเป็นขนมปังกี่บาทนะ
เดี๋ยวจะแกะให้ดู16 บาท
16 บาท แต่ว่า
6,000 กลีบ
ไส้ข้างในมันเป็นไส้เหมือนแบบเหมือนพวกอะไรนะ เหมือนพวกไส้เฝออะไส้ก๋วยจั๊บ
มีหมูหยองด้วย
อะไรพวกนี้
ใช่
จะไปไหนกันต่อ
ไปไหนกันต่อ
ไปดูลากูนจ้า
ผาหนามชัย
ไปบูรากูล1 2 3
ก็สะพานฟ้า
สะพานหนามชัยสะพานฟ้า
ตอนนี้นะ
ใช่ แล้วก็ตอนเย็นไปพายเรือคายัก นั่งเรือหางยาว
ใช่
เพราะทริปนี้พ่อไม่มีข้าวโพดติดมือเป็น signature เลย ปกติพ่อไปไหนพ่อต้องมีข้าวโพด เราต้องไปหาข้าวโพดมาให้พ่อติดมือเป็น signature คนตอนนี้เราก็ขึ้นรถมาแล้วนะ
ทักทายกันหน่อย เรากำลังจะไปไหนต่อ
ไปไหนนะครับ
ผาน้ำไส้
ไปผาน้ำไส้แล้วก็เดี๋ยวไปบูรากูล ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ผาหนามชัย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นผากัน
จะรอดปะเนี่ยโอ้เขาว่าชันน่าดูเลย
สู้เขาสิวะ
สู้เขาสิวะอะไร
อีหญิง สู้เขาสิวะ
มันชันว่ะเฮง
มันต้องขึ้นไปให้ได้นะแม่จ่ายตังค์มาแล้วเนี่ย ผานี้ได้ แม่ไปที่ไหนก็ได้แล้ว
แน่นอนนะหญิงไม่มี
แม่ปวดเข่ายัง
ตอนลง
ตอนนี้เราก็กำลัง hiking กันอยู่ที่ผาหนามชัย เราก็น่าจะเดินมาได้ประมาณครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยเบาๆ
เหนื่อยเกินไป
เป็นไงบ้าง
เหนื่อย
ขึ้น
อีกไกลปะ โอ้โห
เป็นไงบ้างทุกคน
สุดยอด
หมายถึงวิว หมายถึงวิว ฮะ
ซูมดิ
อืมรวมแล้ว
ตรงนี้เธอต้องเอาตรงนี้
จะถึงแล้วเหรอ
จะถึงแล้ว เพลงหาที่มาตลอดเลยป่ะ
ใช่
เออ ดูความลำบาก
สู้ชีวิต หันมาหน่อย
ไม่หันแล้ว เย้ใกล้ถึงแล้วนะ วันนี้จะหมดไปกี่แคลอรี่เนี่ย
1,000
ยิ่งกว่าออกกำลังกายอีก
สู้ๆ สู้ชีวิต
หมดสภาพ
ทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงผาหนามชัยแล้ว
อืม พ่อ
มาถึงแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา แต่พอจะไปขี่มอเตอร์ไซค์
ล้างรองเท้าไง
ก็นี่ไงมันมีอยู่แค่นี้ก็ถ่ายเป็นขวดเล็ก
ไม่เคยไม่ล้างนี่ไปแล้ว
ไม่จะไม่ให้มันเปิดพื้นนี่ไง
ก็นี่ไง
มันไม่มีที่เช็ด
นี่ไงไปช่วย
หลังจากที่เราไปสู้ชีวิตขึ้นผามา
โอ้โหดูเสื้อเองเนี่ย
เรากำลังจะไป ชำระล้างตัวที่
ต้องไปแบบเขาตรงนี้กลับบ้าน
บูลากูน
ครับ
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่บูลากูน2เป็นสระเล่นน้ำเหมือนกันคล้ายๆกัน ทุกคนบูลากูน2คือมีสไลเดอร์ แต่บูลากูน1ก็ดูคึกคืนกว่าแต่ว่า มันไม่มีสไลเดอร์แบบนี้ ทุกคนบูลากูน2คือน้ำใสมาก ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานฟ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานฟ้า ข้างในก็จะมีร้านอาหารแล้วก็ มีล่องเรือคายักแล้วก็ zipline แต่ว่า เราซื้อแพ็กเกจ ล่องเรือคายักมาแล้ว ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะไปเล่นถ้ำลอด ถ้ำน้ำลอดนั่งห่วงยางเข้าไปในถ้ำแล้วก็จับเชือกลอดไปเรื่อยๆ นี่ ทุกคนเมื่อกี้เราก็ไป เล่นห่วงยาง ลอดถ้ำมาแล้วก็เปียก เปียกนิดนึง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในฝั่งตอนข้ามสะพานฟ้ามาแล้ว อันนี้เป็นร้านอาหาร พอข้ามมาแล้วมันก็จะเป็น สระน้ำตรงนี้มีให้เล่นแล้วก็อันนี้เป็นร้านอาหารแล้วเหมือนตรงนู้นก็จะเป็นทางเดินไปถ้ำนางฟ้า คือสระว่ายน้ำวิวดีมาก สระว่ายน้ำติด วิวภูเขา เป็นสระว่ายน้ำ วิวภูเขา เดี๋ยวเราไปล่องเรือคายักกันต่อ เมื่อกี้หลังจากไป Adventure มาแล้วก็ ไปพักใน ที่พักมาแป๊บนึงอาบน้ำแต่งตัวแล้วตอนนี้เราก็ จะไปพายเรือคายักกัน แล้วก็พวก แม่แม่ป้าป้าน้าน้าพ่อแม่ ก็จะนั่งเรือหางยาวส่วนเรากับพี่ก็จะไปพายเรือคายัก ไปกัน
ปลดคอแล้วก็ปลดตัวนั้น เบิ้งเอาเสื้อตัวเอาเสื้อตัวบุมีคอไว้ตัวที่ว่าคอแล้วก็ปลดออก ทำให้เรือตรงไปตามทิศทาง เบรกซ้ายก็เหมือนกันนะครับไว้ซ้ายมือดันไปข้างหน้าหาขวาเรือจะเลี้ยวซ้าย ในกรณีอยากจอดอยากหยุดเรือไม่มีเบรกทำยังไงให้พายกลับหลังสองด้านนะครับ อย่างนี้ซ้ายขวาซ้ายพายทีสองทีเรือก็สะพะลงนะครับ
ทุกคนตอนนี้เราก็พายเรือคายัก อย่าเพิ่งพายนะพี่ไม่ต้องพายนะ เดี๋ยวมันฟุบ พี่เอกก็ตั้งกล้องไว้ ตั้งกล้อง ทุกคนตอนนี้เราก็มาสู้ชีวิตอยู่ที่เรือคายัก ตอนนี้เราก็มาแวะพักกันที่สะพานฟ้า แวะถ่ายรูปกันหนึ่งแมตช์ พระเอกมันเป็นนักสู้อุ๊ย เจอขอนไม้ เจอขอนไม้ ทุกคนเราเจออุปสรรคข้างหน้า Oh my god, oh my god, oh my god คลื่นมันเป็นคลื่น ทุกคนเรากลับลำเรือไม่ได้
กลับไม่ได้อ่ะ
โอ๊ยกลับลำเรือไม่ได้ <laughs> กลับลำเรือไม่ได้จ้า Oh my god Oh my god เย้ ได้แล้วได้แล้ว <laughs> Oh my god เมื่อกี้กลับลำเรือไม่ได้เวอร์ แล้วเรือก็ขับสวนมาอีก แล้วมันก็มีคลื่นที่เรืออีกฉันจะคว่ำ Oh my god เห็นไหมหญิงแล้วเหรอ
นั่นไง ไปเลยไป
ทุกคนตอนนี้หน้าก็คือ ไม่ได้แล้วอะหน้าแต่ว่าวิวคือดีมากเมื่อกี้คือ บอลลูนขับผ่านไปตรงเนี้ยบอลลูนขึ้นตรงนู้นแล้วก็เลยเขาขึ้นไปเมื่อกี้คือแบบวิวกูดมากแล้วก็มีเรือขับผ่านอ่ะ เดี๋ยวไป เล่นน้ำแหละบ๊ายบาย
แม่เอาปลากับปอเปี๊ยะเนี่ย แล้ว หอยน่ารักอะถ่ายวิดีโอเหรอถ่ายยัง
ใช่ ถ่ายอยู่
อ้าว
ไม่อันนี้หนูก็ถ่ายแบบ เป็นนั่งเพลินๆเดี๋ยวไปทำให้มันเร็วๆไง
โอ้ยบรรยากาศใช้ได้เลย อร่อยมาก เบียร์ก็อร่อย โดยเฉพาะ ครับเบียร์ลาว
ซดน้ำกับผักไปนะแม่ มันมีแค่นี้
หัวหินเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมามันก็จะวน
ทุกคนวันนี้ <coughs> day 2 เอ้ย day อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเรากำลังจะไปหลวงพระบางจาก vangvieng อันนี้ก็เป็นร้านที่เรามาฝากชีวิตไว้3วันกับที่ vangvieng กับร้านป้าแอด
ใช่ใช่
นี่นะอยู่ตรงข้ามไอ้นี่เลยที่ลงเรือไปคายัก
vangvieng vangvieng
vangvieng ครับ โอเคบ๊ายบาย ทุกคนวันนี้เราจะไปไหนกัน
หลวงพระบาง
เราจะไปหลวงพระบาง
เย้ไปยังไง
นั่งรถไฟ
เย้ เจอกันหลวงพระบาง ทุกคนตอนนี้ก็ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:30 แต่สถานีรถไฟเปิด 8 โมงแล้วก็มาถึงก่อนเพื่อที่จะมาถ่ายรูปหน้าสถานีต่างๆแบบ หน้ารถสถานีรถไฟเขาจะมีเวลาบอกเลยว่าเปิดปิดกี่โมง อันนี้ก็จะเป็นเวลาเปิดปิดของสถานีนะ เราก็ต้องรอประมาณอีกครึ่งชั่วโมงเพื่อที่สถานีจะเปิด แล้วเที่ยวรถไฟเราก็ประมาณ 8:50 ทุกคนอันนั้นเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่เขามา ออกกำลังกายกันตอนเช้าเพื่อเตรียมความพร้อม เหมือนอันนี้น่าจะเป็นที่พักของเจ้าหน้าที่มั้ง แล้วเขาก็วิ่งกันออกกำลังกาย ทุกคนอันนี้ก็คือเหมือนสถานีรถไฟกำลังจะเปิด แล้วเขาก็เลยเปิดเพลงรถไฟลาวจีนเหมือนเป็นแบบเพลงโปรโมทอะไรประมาณนี้
เต้นเนี่ยเต้นด้วย ออกกำลังกาย
อาราบิก
อาราบิก
ทุกคนอันนี้ก็เป็น ที่ที่เขามารอซื้อตั๋วกันนะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันธรรมดา เอ๊ะวันนี้วันอาทิตย์ เอ้ยหรือวันนี้วันจันทร์ วันนี้วันจันทร์เป็นวันธรรมดาเขาก็เลยว่า คนมาซื้อตั๋วไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าเรากลัวว่ามันเต็ม เราก็เลยจองกับเอเจนต์มาแต่จริงๆก็คือมายืนซื้อต่อแถวข้างหน้าตรงนี้ได้เหมือนกัน ทุกคนตอนนี้สถานีรถไฟก็เปิดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน เจ้าหน้าที่เขาก็เริ่มเอาของมาตั้งเรียงเหมือนเป็นต่อให้เข้าคิวต่อแถวเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าไปข้างในกัน โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในสถานีแล้วนะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟกำลังจะนั่งไปหลวงพระบาง เดี๋ยวพาไปดูรอบๆรถไฟ
ບັນດາ ທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ ປັດຈຸບັນຂໍແນະນຳລະບຽບການຕິດຕໍ່ພະນັກງານລົດໄຟ ວ່າຂ້າພະເຈົ້າຈະໃຫ້ບໍລິການຢ່າງຈິງໃຈ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ການເດີນທາງຂອງທ່ານ
ทุกคนเดี๋ยวเราพาไปเดินดูรอบๆรถไฟกัน มาถึงหลวงพระบางแล้วทุกคนเดี๋ยว